ค่ะ ตอนนี้พี่ดาก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ทำงานไม่เต็มเน็ตเต็มหน่วยเลยค่ะ ปล่อยให้เฮียกับน้องฟองทำช่วงบ่าย เพราะพี่ดาไปเที่ยวในเมืองใหญ่มา ไปเที่ยวหาซื้อรองเท้าไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าที่เมืองดุสเซลดอร์ฟอะ ที่เขาโฟกเขาจะปิดกิจการค่ะ คือทำต่อไม่ได้ ไม่คุ้มทุน เขาก็เลยจะปิดกิจการ แล้วทีนี้เขาปล่อยให้อะไรล่ะ ให้พวกเราไปซื้อของถูกได้ 40% 50% 30% ก็ว่าไป ก็ได้มาเนี่ยเพื่อนๆ ที่เขาโผล่พี่ดาได้มาก็จะมีเสื้อออกกำลังกายนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่ดาจะใส่ให้ดูนะคะ ได้มานี้1ตัวนะคะ จากราคา 30 ยูโรนะคะ 30 ยูโร เหลือไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้ดูค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าคิดว่าลดก็พอค่ะเพื่อนๆ ลดก็ พอใจแล้วเนี่ย <laughs> เป็นอะไรธรรมดาธรรมดาเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆอีกตัวหนึ่ง น่ารักไหมคะ ได้มา2ตัว พอดีมีอีกตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ สีเขียวแบบเขียวมรกตสวยมากเลย แต่ราคาพอมาถึงที่จ่ายตังค์ค่ะเพื่อนๆ ราคาไม่มีป้าย ไม่มีป้ายราคา มันอยู่ชั้น3ชั้น4ค่ะ ลงมากว่าจะต่อคิวครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ เยอะคนเยอะมาก นี่อีกตัวค่ะเพื่อนๆ <laughs> จุ๋มจิ๋มไม่รู้จะเข้ากับดาหรือเปล่า ไม่รู้จะเข้ากับพี่ดาหรือเปล่า แล้วก็เดินไปเดินมาข้างๆร้านเขาโผมันก็จะมีร้าน Sport เกี่ยวกับทุกอย่างนะคะ ก็ไปได้กางเกงเนี่ยมาเพื่อนๆนะ กางเกงเนี่ยมันจะเป็น เหมือนกางเกง เกงขาสั้น แล้วก็จะมี ขาข้างในอีกอะค่ะเพื่อนๆ อยากได้มานานแล้ว แต่ว่าเอวรู้สึกจะใหญ่เนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ เดี๋ยวพี่ดาจะลองให้ดูนะคะ แล้วไอตัวแรกที่พี่ดาให้ดูนี่ก็คือ ที่จริงมันเป็นกางเกงว่ายน้ำนะคะ <laughs> พี่ดาจะเอามาประยุกต์ใช้ค่ะ เพราะว่าถูกใจสีเขาค่ะ มันน่ารักดี แล้วก็เป็นเอวรูด ไม่รู้จะยังไงเนาะ อาศัยใส่กางเกงเขาเรียกอะไร บ็อกเซอร์ข้างในเอานะคะเพื่อนๆ เวลาพี่ดาจะออกกำลังกายเนี่ย เพราะพี่ดาหุ่นไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆ ฐานของพี่ดาข้างล่างอ่ะ สะโพก ไม่ผายนะ แล้วก็มันอะไรก็เป็นแบบไงล่ะ มันจะใส่กางเกงรัดรูปไม่ค่อยคือ ถ้าใส่ขาสั้นเนาะโอเคได้อยู่นะคะ พี่ดาก็เลยจำเป็นต้องหาแบบนี้มาใส่เพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ดาจะใส่ให้ดูนะคะ ว่าจะใส่คือไหม เพื่อนๆบอกพี่ดาหน่อยนะว่าใส่คือหรือเปล่า นี่ค่ะเพื่อนๆเสื้อ ตัวแรกของพี่ดานะคะ พอดีพี่ดาเพิ่งกินข้าวเสร็จใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆพุงนี่โป่งขึ้นมาเลยแหละค่ะ พี่ดาเป็นคนที่มี สะโพก ไม่ผายนะคะก็เลยไปเอากางเกงขาสั้นมากางเกงตัวนี้มันเป็นกางเกงสำหรับว่ายน้ำแต่พี่ดาคิดว่ามันใช้ด้วยกันได้นะคะก็เลยจับมาเพราะมันเป็นผ้าล่มแบบนิ่มๆค่ะใส่สบายเนาะ แล้วก็ จะพยายามทำให้หุ่นตัวเอง หน้าท้อง ไขมันตรงนี้หายไปแล้วก็ให้ก้นเด้งขึ้นมาแบบนี้ถ้าจะโอเคนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆโอเค ใช้ได้นะคะสำหรับสิ่งที่ตัวเองเลือกมาวันนี้ ต่อไปเป็นตัวที่สอง ตัวที่สองเป็นเสื้อที่ มีลายดอกและกระชับมากๆเลยค่ะเพื่อนๆก้มก็ไม่เห็นนะคะไม่กลิ้งด้วยค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรให้กลิ้งอยู่แล้วค่ะพี่ดาเป็นคนที่มี ช่วงนี้มีเนื้อเยอะนะคะเพราะว่าเคยบริหารร่างกายเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาอันนี้มันจะก็เรียกอะไรมันจะเยอะนะคะไหล่พี่ดาน่ากลัวนะคะถ้าได้ชกใครทีละน่ากลัวค่ะดูสิคะ แบบนี้ค่ะ ปั้ม <laughs> ปั้มปั้ม เป็นไงคะเพื่อนๆด้านหลังก็สวย เลียนแบบมาเหมือนคล้ายๆกับชุดว่ายน้ำสมัยก่อนที่พี่ดาเคยใส่ค่ะนี่ค่ะใช้ได้ไหม ถือว่ากระชับเหมาะมากเลยค่ะ ดีนะคะที่ตัดสินใจเอาราคาไม่ต้องถามนะคะเพื่อนๆลืมแล้วนะว่ามันราคาเท่าไหร่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเห็นป้ายราคาค่ะเพื่อนๆ25 ยูโรนะคะตัวนี้จาก25 ยูโร ลงมา17 ยูโรนะคะพอได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ มันกระชับดีเพราะว่าเรากระโดดอย่างเงี้ยมันไม่เขาเรียกมันไม่เขาเรียก <laughs> ไม่ต้องใส่ยกทรงค่ะคือมันเป็นยกทรงในตัวอยู่แล้วซึ่งบางครั้งเรา ถ้าเราไปซื้อ สำหรับออกกำลังกายเป็นแฟชั่นอย่างเดียวเน้นแฟชั่นเวลาเรากระโดดมันก็จะมีแผ่นดินไหวมันก็ไม่คือใช่ไหมคะเพื่อนๆตัวนี้ถือว่ากระชับมากๆเลยค่ะกระชับดีมากๆเลยค่ะ ชอบนะคะเนี่ยพี่ดาชอบตัวนี้มากเลยเพราะมันกระชับค่ะ คอยดูตัวต่อไปนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่แน่ใจตอนที่ไปซื้อลวกๆค่ะต้องรีบกลับร้านเพราะว่าอาเฮียก็อะไรล่ะทำงานอยู่กับน้องฟองเนาะเขาก็อาจจะนะลูกค้าเยอะเขาก็ต้องการพักผ่อนแล้วก็ต้องเข้ากะตอนเย็นด้วยก็เลยเป็นอะไรที่พี่ดาก็ต้องลวกๆๆรีบๆขนาดว่ารีบขนาดนั้นเวลาไปจ่ายตังค์กับเพื่อนๆตั้งอะไรล่ะประมาณครึ่งชั่วโมงอะต่อแถวค่ะเพราะว่า บริษัทเขาโฟบเนี่ยเขาไม่ทำต่อแล้วเพราะว่ามันพูดง่ายๆก็ล้มละลายเนาะแจ้งล้มละลายแล้วทีนี้เขาก็ขายของออกไปนะเพื่อนๆคนก็ไปซื้อเยอะแยะที่จริงพี่ดาจะไปวันนี้จุดประสงค์หลักๆก็คือรองเท้าสำหรับ มา workout สำหรับมากระโดดอะไรพวกนี้ค่ะพอไปถึง แผนกรองเท้าโอ้โหเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเต็มไปหมดกองไม่กองเพื่อนๆมันแบบเขาเลือกกัน มั่วไปหมดเลยแล้วไม่มีคนบอกด้วยว่า รองเท้า workout รองเท้าอะไรมันอยู่ตรงไหนพี่ดาก็เลยผิดหวังก็เลยอย่าเสี่ยงดีกว่าถ้าเราจะเสียเงิน80 ยูโร70 ยูโรแล้วได้ของที่ไม่ใช่มันไม่ดีดีกว่างั้นไปเสีย100 กว่ายูโรดีกว่าเราได้ของที่ใช่ใช่ไหมคะ ต่อไปไปดูตัวต่อไปนะคะเพื่อนๆต่อไปเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะเพื่อนๆแขนเขาเนี่ยจะลายๆนะคะลายๆดำเทาผสมกัน แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยกระชับเต็มที่เดี๋ยวพี่ดาจะไปปรับด้านหลัง แล้วก็ เอามาเย็บให้มันกระชับขึ้น แล้วมันจะได้อะไรล่ะ มันจะได้อยู่ตัวอยู่ทรงมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่มีหน้าอก ใหญ่นะมันก็เลยไม่เต็มค่ะเพื่อนๆมันก็เลยต้องดึงให้มันขึ้นข้างบน แต่สีถูกใจพี่ดามากค่ะ ต่อไปเป็นกางเกงนะคะกางเกงชิ้นสุดท้ายค่ะ เป็นทรงที่ตลกมากๆค่ะเพื่อนๆเขาจะเว้าขึ้นมา แล้วก็จะมีตัวด้านในอีกตัวหนึ่งเป็นผ้าตะข่าย เหมือนกับผ้าล่มค่ะ กระชับรัดรูป แล้วที่สำคัญนะคะเพื่อนๆชอบมากเลยเนี่ยเขาจะปิดบริเวณท้องน้อยเนี่ยกระชับพอดีไม่แน่นจนเกินไปไม่มีการกดทับคือกระชับธรรมดานะคะเพื่อนๆสำหรับพี่ดาเป็นคนที่สะโพกไม่ค่อยผายนะคะ แบบนี้เหมาะค่ะ และที่สำคัญถ้าออกกำลังกายของพี่ดาจะเป็นคนที่ชอบยกขาแบบเนี้ยเหมาะเลยค่ะกางเกงแบบเนี้ย การบริหารท่าต่อไป ใน 50 ฟิต พี่ดาคงจะต้องจัดชุดนี้ค่ะ ตอนนี้รองเท้ายังไม่มี มีแค่รองเท้าสำหรับเดินเล่นก็จะใช้ไปก่อน เพราะว่าวันนี้ไปที่เขาโฝบแล้วมันไม่มีค่ะ เพราะว่าคนเลือกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบกางเกงตัวนี้มากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะต้องหา ลวดลายอื่นมาลองใส่บ้าง รู้แล้วตัวเอง ไซส์ของตัวเองก็คือ XS ต่อไปจะสั่งทางอินเทอร์เน็ตเอานะคะเพื่อนๆ เพราะไม่มีเวลาออกไปช้อปปิ้งแล้วค่ะ หมดเวลาแล้ว จะไปแค่ครั้งเดียว เป็นไงคะเพื่อนๆ ใช้ได้ไหม ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆในการช้อปปิ้งของพี่ดาวันนี้ได้ในสิ่งที่ตัวเองชอบเพื่อมาต่อยอดเป็นสิ่งที่ตัวเองรักก็คือการออกกำลังกายนะคะตอนนี้พี่ดาทำช่องของตัวเองนะคะเป็นช่องออกกำลังกายชื่อช่องว่า 50 Fit by Da นะคะพี่ดาอายุ50บวกแล้วค่ะก็เลยจะต้องหันมาดูแลร่างกายแบบเอาจริงเอาจังก่อนที่จะไม่ไหวนะคะ เพราะว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงเมื่อไหร่ร่างกายเราก็จะต่อสู้ให้เราได้มีความแข็งแรงเมื่อนั้นเหมือนกันค่ะแล้วที่สำคัญผู้หญิงอย่าปล่อยตัวดีกว่าค่ะเพื่อนๆเพราะว่าอะไรล่ะ ผู้หญิงก็คือคู่กับความสวยใช่ไหมคะดังนั้นไขมันไม่ใช่สิ่งที่สวยนะคะเอามันออกไปเพราะว่าไขมันเนี่ยมีเยอะยิ่งอันตรายค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญที่เป๊ะๆที่พี่ดาชอบมากก็คือ การที่เรากินน่ะตอนนี้ถ้าเรายังมีไขมันเยอะไม่สนุกค่ะถ้าเรารีดไขมันหรือทำให้ร่างกายเราฟิต กินเท่าไหร่ก็จะไม่พอกอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วแบบอะไรเจ๋งมากกว่านั้นอีกค่ะเพื่อนๆยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาร่วมสนุกกับพี่ดาเชิญนะคะมาเติมความพร้อมไปกับพี่ดาในช่อง 50 Fit by Da นะคะวันนี้สาวปากช่องขอลาไปแค่นี้นะคะเจอกันคลิปนะคะบ๊ายบายค่ะ